สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนี่ครับ lazada สั่งไฟแช็ก Zippo มานะครับ ของแท้ แล้วก็น้ำมัน เดี๋ยวมาแกะกล่องดูนะครับ นี่ครับ น้ำมัน Zippo ดูกล่องนี้ก่อน นี่ครับ นี่น้ำมัน Zippo พรีเมียมนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร ก็แพ็คมาดีครับ แต่ยังไม่ได้ใช้ เดี๋ยวมาดูตัวไฟแช็กนะครับ นี่น่าจะสั่งจากร้าน Official นะครับ หรือเปล่า แต่ผู้ส่งชื่อนี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นผู้ส่งนี่ครับ ไม่รู้ไงมาดูสินค้าดีกว่า ก็ใส่ห่อบับเบิ้ลมา นะครับ กล่อง ผมก็ดูไม่เป็นนะครับ อยากลองใช้ดู อันไหนแท้อันไหนปลอมไม่รู้ นี่ครับ สภาพกล่อง เคยใช้เมื่อเด็กๆนะครับ สิบกว่าปีก่อน อันนี้ใบการันตี Zippo Official ประเทศไทยนะครับ อันนี้การันตีน่าจะเป็น manual ครับ คู่มือ ภาษาอังกฤษนะครับ นี่ครับ อ่ะ มาดูตัวนี้ดีกว่า Made in ยู เอส เอ นะครับ Zippo นะครับ ข้างๆก็บุด้วย น่าจะเป็นกำมะหยี่หรือเปล่า อ่า นี่ครับ ตัวกล่อง โอเค ต่อไปดูตัวไฟแช็กนะครับ อันนี้ก็เป็นห่อพลาสติกทั่วไป นี่ครับ สีที่ผมสั่งแดงด้าน แล้วก็มีคำว่า Zippo ด้านตูดมันนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่โอเค กล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ครับ อันนี้น่าจะเห็น ภายในนะครับ โอเค ถ้าในสนใจก็เข้าไปดูในลิงก์นะครับ ใต้คลิป ราคาไม่แพงครับรุ่นนี้ ใส่ไว้เท่ๆ โอเค ขอบคุณครับ ลืมครับ ต่ออีกหน่อย นี่ครับ เผื่อท่านไหนดูเป็น ในด้านข้างนะครับ
ลงใจเย็นนี่จะรับใจอยู่
โอเค ขอบคุณครับ นี่ครับ มือใหม่หัดใช้ เติมเรียบร้อย ต้องเติมน้ำมันก่อนนะครับ เมื่อกี้เติมแล้ว โอเค ใช้งานได้ครับ